ชวนคุณเดินทางกับสถาบัน OBO สถาบันที่ช่วยคุณได้ครับ ครับในทุกวันนี้โลกมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา วันนี้ขอเชิญชวนคุณเดินทางไปกับสถาบัน OBO One Franchise ครับ เมื่อคุณเผชิญชีวิตอยู่ในส่วนของการ ไม่เพียงพอนะครับ ที่นี่สถาบันที่นี่นะครับ เราดีไซน์หลักสูตรขึ้นมาก็เพื่อที่จะเป็นหลักสูตรที่ช่วยคุณปลดหนี้หลักสูตรที่ทำให้คุณพอเพียงขึ้น ไม่ต้องการให้คุณมาอยู่ในระบบที่สร้างความร่ำรวยอะไรมากมายหรอกครับ แต่หลักสูตรนี้สร้างคุณนะครับ ให้คุณอยู่ได้อย่างสบายๆตลอดชั่วลูกชั่วหลาน คุณสมบัติของหลักสูตรเนี่ยนะครับห้าประการครับที่อยากจะนำมาเล่าและอยากจะนำมาฝากทุกๆท่านด้วยโดยเฉพาะสมาชิกในสถาบัน OBO ครับ ที่นี่เราอยากจะบอกคุณตรงไปตรงมาครับ หลักสูตรที่หนึ่งเวลาที่คุณอยากหลักสูตรสิ่งคือสิ่งที่จะทำให้คุณเองเนี่ยครับมีประสบผลสำเร็จหลักสูตรคือวิธีการหลักสูตรคือทำให้คุณก้าวเดินไปในทิศทางที่คุณ อยากจะมีครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ คุณสมบัติคุณลักษณะของหลักสูตรข้ออะไรครับ หลักสูตรนั้นต้อง fast track ครับ ไม่ใช่ทำแล้วนานเกินไปโอ้โหเกิดการล้าการเพลียการเหนื่อยแล้วในที่สุดคุณก็โอ้โหไม่ไหวแล้วนะครับ หลักสูตรที่สองเนี่ยหลักสูตรนี้จะต้องทำให้คุณปลดหนี้ได้ หลักสูตรที่สาม คุณคุณลักษณะของหลักสูตรข้อสามนะครับทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตครับจากคนที่ไม่เพียงพอกลายเป็นคนที่มีความเพียงพอมีความมั่งคั่งมากขึ้นนะครับ คุณลักษณะของหลักสูตรข้อสี่คือง่ายทำลอกเลียนแบบได้ครับ ไม่ยุ่งยากวุ่นวายอะไรใครๆทุกชนชั้น ขอเพียงแต่คุณต้องการ fast track ต้องการปลดหนี้คุณก็สามารถทำได้ง่ายที่สุดแล้วครับ สุดท้ายเลยครับคุณลักษณะของหลักสูตรเราก็คือทำแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงครับ เพราะฉะนั้นเราอยากจะเชิญชวนคุณให้ใช้หลักสูตรนี้มาอยู่กับสถาบัน OBO มาอยู่กับสถาบันสอนธุรกิจ OBO ด้วยกันนะครับ